ยาวรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์นี่เป็นอารมณ์ซึ่งเป็นอายตนะภายนอก เอาตาหูจมูกลิ้นกายใจก็คือเอาตนเป็นที่เกาะที่พึ่ง อย่าเอาตนเป็นที่เกาะที่พึ่งเนี่ยสำรวมตาหูจมูกลิ้นกาย ในการปฏิบัติเนี่ยแล้วก็จับใจของเราเนี่ย และในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีขีดจำกัดเหมือนกันมันเป็นแค่การปฏิบัติพื้นฐานขั้นต้นเป็น สมถะทำให้เกิดความสงบระงับเพราะว่าฝึกสติอยู่กับตนเนี่ย ก็นี้จะต้องเจริญสัมมัญญะด้วยเพื่อทำให้ตัดอุปทานในขันธ์ห้า คือเราจะตัดอุปทานในรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์ตัดด้วยการรักษาศีล กรองกิเลสอย่างหยาบก่อนชีวิตเราต้องดำเนินชีวิตเราต้องทำแต่ความดี ก็นี่การทำความดีถ้าเราไปเน้นเรื่องการทำความดีในให้อยู่ในศีลเนี่ยมันยังไม่พอมันจะต้องเจริญสมาธิด้วย ว่ารู้ สำรวมให้มีพลังแล้วต้องมีตัวปัญญาด้วย ที่จะดำเนินชีวิตอันไหนควรไม่ควร ไม่ใช่เอาแต่ทำความดีอย่างเดียวโดยไม่มี คล้ายๆว่าไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์เนี่ย มันจะต้องมีสัมมัญญะด้วยต้องรู้จักควรไม่ควร แต่ไม่งั้นไงทำตามกิเลสตัณหาอะไรมากเกินไปถึงจะเป็นความดีมันก็ตายฟรี ความดีมันเป็นบุญญาภิสังขารเนี่ยความชั่วมันเป็นอบุญญาภิสังขาร ทำใจให้สงบก็เป็นอเนญชาภิสังขารการปรุงแต่ง เป็นอัพยากตาธรรมาเหมือนกัน พวกนี้เป็นการปรุงแต่งทั้งหมดไม่ว่าบุญก็ตามบาปก็ตามฌานสมาธิก็ตามเป็นการปรุงแต่งหมด พระพุทธเจ้าบอกว่าเตสังวูปสโมสุโขความสงบระงับแห่งสังขารนั้นเป็นสุข อันนี้พานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งเนี่ยพูดเลยไปแล้วถามเรื่องการแบนสติให้ออกจากทุกข์เนี่ย เพราะอุปทานขันธ์ทั้งห้าคือตัวทุกข์ตัณหาเป็นเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ขั้นแรกเนี่ยเราต้องละ สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายซะก่อนเพื่อรักษาใจของเราไว้จนใจของเราเริ่มมีพลังมากเข้ามากเข้ามากเข้าแล้ว ก็ดูความรู้สึกที่ลงกระทบปลายจมูกสติมันก็อยู่ที่ความรู้สึกที่ปลายจมูกเดี๋ยวมันก็พอละเอียดเข้ามันก็ถึงใจเต้นดูใจเต้นต่อไป ให้ชัดเจนต่อเนื่องจนกระทั่งแน่นเครียดแล้วก็โปร่งแล้วก็มันก็จะละเอียดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เป็นข้อปฏิบัติที่อธิบายง่ายๆแต่ถ้าอธิบายแบบพื้นๆบ้างผสมผสานไปบ้าง ก็อย่างที่ว่าเนี่ยนะก็คือว่า เรา พยายามละไอ้เรื่อง รูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสเนี่ย ลงบ้างคือเรียกว่าสำรวม อินทรีย์ สำรวมเรื่อง ให้สติมาอยู่กับตน เกาะตนอย่างเดียวมากเกินไปปุ๊บมันก็ทุกข์อีกแล้วแหละเพราะมันกลายเป็นอุปทานขันธ์ทั้งห้า อุปทานในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย ต้องตัด อาการยึดมั่นถือมั่นตัวนี้อุปทานขันธ์ทั้งห้าเนี่ยคราวนี้จะตัดก็ตัดด้วยสัมมัญญะ เมื่อมาสติอยู่กับตัวแล้วก็ต้องมีสัมมัญญะมีสติสองตัวอยู่ที่ฐานกายก็ดีฐานเวทนาก็ดีฐานจิตก็ดีฐานธรรมก็ดี อย่างที่แนะนำให้ฟังในการเจริญสติปัฏฐานสูตรสัมมัญญาบัพพะเนี่ย นะที่ข้าพเจ้าแนะนำมาไว้เนี่ยเป็นการที่เรียกว่าได้ทั้งศีล คือความเป็นปกติ ในการกำหนดสติทำให้เกิดสมาธิ นะถ้ามีสติ นะกับสัมมัญญะมันก็จะทำให้เกิดเห็นวิปัสสนาเห็นการผ่านไปของการยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตน ถ้าเราขาดสัมมัญญะเรามีสติเฉยๆนะรักษาแค่จิตเฉยๆเนี่ยตัวผู้รู้เฉยๆเดี๋ยวมันก็จะเกิดสมาธิฌาน นะก็เกิดจิตดิ่งขึ้นไปถ้าเราเพ่งเล็งจุดเดียวอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะเกิดกลายเป็นจิตสงบนิ่งแล้วก็เพ่ง แล้วก็ดิ่งลงไปกลายเป็นเรื่องของฌาน เพราะนั้นเราจำเป็นต้องมีสัมมัญญะด้วยเพื่อมีสติสัมมัญญะทำลายความยินดีร้าย ในบุญก็ตามบาปก็ตามฌานสมาธิก็ตามให้พินาศไป เป็นการแบนออกจากทุกข์ นะตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าให้ได้แบนออกจากทุกข์เพราะอุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ ไม่ต้องไปพูดถึงรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์แล้วนั่นเป็นเรื่องนอกเกินไปแล้ว ตะเกียกตะกายทำตามมันมากก็ทุกข์มากอะ น้อมกันมาภายในก็มาเห็นทุกข์ภายใน ยึดตัวเองมากไปก็ทุกข์เกินไปเพราะงั้นต้องตัดการยึดมั่นถือมั่น โดยเบนสติมาตรงสัมมัญญะในฐานกายเวทนาจิตธรรม นี่เป็นการแบน แบบหลักสติปัฏฐานสี่มหาสติปัฏฐานสี่สัมมัญญะบัพพะ